สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ มาพ้อกับจ่าแพนคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้มาพ้อไม้ใหม่ครับ มาเลาะหาไม้เบิง ไม้นี่มันมีโดนแล้วครับแต่ว่าบ่น่าจะมีใครเคย มุดยิงนะครับเพราะว่าน้ำมันบ่เคยใส นะ อันนี้น้ำมันออกสีกาแฟเนี่ย น้ำมันลงแห้งปีนี้ นะครับ น้ำมันลงเยอะนะครับ ว่าจะลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหม วันนี้มา ผู้เดียวครับ มาคนเดียว มาทดลองไม้เฉยหรอก อยากจะลงดูนะครับมันเป็นคลองนะครับ คลองเก่า บอกว่ามีปลาใหญ่นะ แต่น้ำนิ่งนิ่งเงียบ นะ รอลุ้นดูนะครับว่าจะมีไหม ว่าเจอตัวใหญ่ไหม ถาลุ้นกันไปครับพี่น้อง โอเคฝาก รับชมครับผม
จากนั้นเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ มาดูบรรยากาศข้างล่างกันเป็นยังไง นะตรงนี้ก็พอใสอยู่นะครับ เห็นประมาณเมตรหนึ่งนะ ก็จะเป็น น้ำเหมือน สีกาแฟหน่อยนะครับออกเหลืองๆขุ่นๆนะพอเห็นเงาๆนะครับเนี่ยมาแล้วเจอแล้วครับ อันนี้แถวบ้านผมเรียกปลาโพงนะครับปลาโพง ทางภาคกลางอาจจะเรียกปลาบ้านะครับ จะมาเป็นฝูงเลย ตัวก็ไซส์ประมาณเท่าแขนนะครับ นะผมก็รอดูว่ามันจะมีตัวใหญ่ไหม นะตัว 3-4 โลนะผมจะอัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมันโฉบไปโฉบมานะครับ ถ่ายไปเรื่อย ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับปลาพวกนี้มันขี้สงสัยนะครับ เพราะมันน่าจะไม่เคยเจอคน ลงมาข้างล่าง มาหามันอยู่ในน้ำแบบนี้ สงสัย รอตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่นะครับเนี่ยไซโลนะครับเนี่ย ไซโลเกือบ2นั่นแหละครับ จังหวะนี้ก็ผมก็มาเจอ ปลาอีก่ำนะครับหรือว่าปลาเพียนะครับ บางที่เขาก็เรียกปลาอีตูนะครับภาพชานะครับ กะว่าจะ ถ่ายกล้องสักหน่อยนะครับค่อยยิงนะ พอจะยิงมันไปโอ้ไปวับเลย รอสักพักก็ไม่กลับมานะครับ อันนี้ก็มาเจอปลาโพงอีกนะครับฝูงปลาโพง ทางขวามือนะครับ ปลาเพียนะครับนะปลาเพียมาทางขวานะอันนี้ผมไม่เห็นนะครับตอนผมลงไปนะผมมาดูกล้องผมถึงเจอนะครับว่าโอ้มันโฉบมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือไม่อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าผมขยับมา ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ แล้วก็ จังหวะนี้นะครับมาเจอสวายนะครับเห็นเป็นเงานะครับ ยิงไม่ทันนะครับมัวแต่ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือไม่ใช่นะครับ ผมนึกว่าแหนนะครับพอมันสะบัดตัวหนีลืมมารู้ว่าสวายใหญ่นะครับอันนี้น่าจะ 6-7 โลอยู่ แล้ว ก็มาลุยไปเรื่อยนะครับมุดลอดแหนไปเรื่อย บรรยากาศก็จะวังเวงหน่อยนะผมไปดำคนเดียวด้วยนะครับจะมืดๆหน่อย นะอันนี้ก็มาเจอชะโดครับชะโดเจ้าถิ่น ตัวใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะพร้อมหนองนั่นแหละนะ น่าจะพร้อมหนองพร้อมห้วยมันแหละ บักเข้าให้นะครับ ตัวใหญ่นะครับประมาณ 5-6 โลได้นะครับ จากที่ดูด้วยสายตานะ ยังไม่ได้ชั่งนะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยนะครับตัวใหญ่ขนาดไหน วับ
ตัวแรก แต่จะหา6 โลอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู มาแล้วครับ ตัวแรกครับตัวแรก สรุปผลงานครับ ในตัวเดียวเขาหล่อ ปลาบักหลายหนึ่ง นะ พอปลาเบิ่นโอ้ย พอสวายสองพอ ปลา เพียปลาอีตุปลาอีตุ ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาโพ่งปลาโพ่งหลายคักมัน20-30 ตัวพุ่นละ ยิ่งแต้มเดียวครับ ไว้เมื่อยแล้ว มื้อหน้าจังว่ากันไหมครับ มื้อนี้คือจะขอลาพี่น้องที่ตรงนี้นะครับเนาะ โอเคครับแบตก็เบิดแล้วเหลือ 2% ครับสวัสดีครับ